และยังไม่หมดด้วยนะคุณผู้ชมมีกรณีของไรเดอร์หนุ่มนะครับที่ไปโดนขาใหญ่ประจำถิ่นเนี่ยยกพวกมารุมทำร้ายนะปรากฏว่าหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความคดีไม่คืบหน้าด้วยครับ ลุมกันเลยคุณผู้ชมคืออย่างน้อยอ่ะ4 รุม 1หรือไม่ก็5 รุม 1อ่ะเพราะมากันเป็นกลุ่มเลยนะครับแต่ว่าฝั่งที่เขาถูกรุมทำร้ายเนี่ยคือคนเดียวนะครับโดนลุมเลยน่วมเลยนะ
คนเดียว ล้มลุกคลุกคลานเลยนั่นน่ะล้มลงไปน่ะลุกขึ้นมาใหม่โอ้ย
ใช่ แล้วก็ตีเตะต่อยประเคนทั้งหมัดทั้งศอกอะไรต่างๆนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก 20 มกราคมที่ผ่านมาหน้าคอนโดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีคนที่ถูกรุมเนี่ยชื่อนายดรีมอายุ 30 เป็นไรเดอร์นะมีอาชีพส่งอาหาร
ค่ะแล้วก็หลังจากที่ถูกทำร้ายเขาก็ไปแจ้งความที่สภ.รัตนทิเบศร์แต่พอเดินทางกลับที่พักก็ถูกคู่อริเนี่ยดักทำร้ายอีกรอบนึงนะในรอบนี้เนี่ยแม่ของนายดรีมค่ะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็เกือบที่จะถูกคู่อริของนายดรีมเนี่ยขับรถพุ่งชนเธอบอกว่าเธอต้องกระโดดหนีตายอ่ะ
ที่บอกจะ
ไม่งั้นโดนแน่
โดนรถพุ่งชนใช่ไหม
โดนแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่
เนี่ยจังหวะนี้เนี่ยแล้วแกก็บอกว่าคือแจ้งความผ่านไปอ่ะ2 เดือนแล้วนะ
อ๋อนี
โอ๊ย่
จังหวะที่แม่เขาวิ่ง
เนี่ย
หลบออกไป
โอ๊ย
นะ อันนี้คือเราสโลว์ภาพนะฮะ
ถ้าเกิดเป็นภาพจริงคือจะเร็วแบบขับมาแล้วก็เนาะ
จริงๆแล้วมันเร็วกว่านี้ ครับ
จะเห็นแบบชัดเจนเลยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยคือแจ้งความผ่านไป2 เดือนเนี่ยคดีไม่คืบหน้าเลยที่สำคัญนายดรีมเนี่ยก็พักอยู่ที่เดิม คือเขาก็ไม่ได้ย้ายหนี
ก็ห่วงอ่ะก็ห่วง
เขาเอ๊ะถ้าเกิดว่ากลับมาทำอีกล่ะจะทำยังไงเนี่ยนะคะเพราะว่าคู่กรณีเนี่ยจ้องเล่นงานอยู่ทุกวันเลยวันนี้ค่ะก็เลยต้องไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือกับนายปรเมศหรือว่าดร.แก้วประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาอัยการจังหวัดนนทบุรีพร้อมกับไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังด้วยค่ะ
ครับ
รอบแรกที่ขาออกไปก็ไม่มีอะไรครับเป็นขากลับเข้ามารอบแรกเป็นขาเข้าคอนโดรอบแรกนะครับที่เขาพูดเอ่ยปากพูดมาว่าจะโดนรุมกระทืบนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะเดียว
เขาพูดกับพี่ว่าไง
ระวังโดนกระทืบนะครับแล้วผมก็บอกว่าได้สี่อะไรประมาณนี้รอบสองนะครับเป็นขาออกก็ปะทะคารมกันก็ ด่ากันอะไรประมาณนี้
แล้วตอนที่เดินพี่เดินขึ้นไปพี่ไม่ได้กลัวว่าพี่จะโดดลงมาแล้วโดนรุมเหรอ
แล้วก็แยกไป ไม่ ไม่ครับ
ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมก็ลงมาซื้อของปกติ
ใช่ครับ ใช่ครับ รอบสอง
แล้วพอกำลังจะเดินกลับเขาก็เข้ามาเลย
รอบใช่ครับขาเข้าคอนโดรอบสองก็เขาก็เดินปรีเข้ามาสองคน ก็เลยทะเลาะกัน
ทางดร.แก้วเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเร่งรัดคดีกับตำรวจให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกคู่กรณี2ฝ่ายเนี่ยมาคุยกันก่อนเพราะว่าในมุมดร.แก้วนะบอกว่า
บอกว่าไง
ฟังดูแล้วเหมือนว่าจะสมัครใจทะเลาะกันหรือเปล่านี่ก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะ
สมัครใจทะเลาะกัน
ใช้คำนี้
อ๋อใช้คำนี้
แต่ดูภาพอ่ะ
เอ้ย
คุณจะสมัครใจทะเลาะกับอีกฝั่งหนึ่งที่มีคนมากกว่าคุณ
ไม่ 4 คนน่ะ กับตัวคุณเองหนึ่งคนนะคงไม่
สมัครใจเหรอ
จะ
ไม่รู้อ่ะอ้าวแต่ถ้ากังวลเรื่องความปลอดภัยเดี๋ยวก็จะดูแลให้นะครับนะเดี๋ยวคงต้องมีการไกล่เกลี่ยอะไรกันต่อไป
ใช่ก็คือต้องมีตัวกลางเนาะในการช่วยกันไกล่เกลี่ยด้วยแล้วเขาก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีการจัดการอะไรเกิดขึ้นอ่ะแล้วถ้าวนกลับมาทำร้ายซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ฮะงานการก็ต้องทำที่อยู่ก็ต้องมีเป็นหลักเป็นแหล่งมันไม่ได้ว่าจะย้ายกันได้ง่ายๆเนาะ
ถูกค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ